สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
มาถึงช่วง Open House on Air กันแล้วครับ
ครับผมวันนี้ก็มีสาวสวยหนึ่งนางรอเราอยู่
ใช่แล้ว
ในช่วง Open House on Air เขาจะพาไปที่ไหนนะครับพี่ก้าว
วันนี้เนี่ยพี่จีจี้
อ๋อพี่จีจี้นั่นเอง
นะครับ เขาจะพาเราไปกันที่เขาบอกว่าเป็นคณะแล้วก็เป็นหลักสูตรนะครับที่เขามีการเรียนแบบตรีควบโท
อืม อ๋อ
คือตรีควบโทเนี่ยเวลาเราจบมานะครับเราได้ปริญญา2ใบด้วยกัน
อ๋อ
นั่นคือปริญญาตรี1 ใบ
แล้วเรียนกี่ปีครับ
เรียนเนี่ย5ปีครับสำหรับที่นี่นะ
อ่า
วันนี้นะครับพี่จีจี้เขาจะพากันไปที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ครับซึ่งอย่างที่บอกว่าเป็นหลักสูตรตรีควบโทนะครับ
ครับผม ควบอะไรบ้างอะไรควบกันบ้าง
เป็นหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตบูรณาการนะครับและหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตการบริหารการเงินครับ
อืม ครับ คือว่าเรียนจบ5ปีเนี่ยก็จะได้เหมือนกับจบ2หลักสูตรนี้ทีเดียวเลยเป็นปริญญาตรีแล้วก็เป็นปริญญาโทด้วย
ใช่แล้ว ใช่ครับผมได้ 2ใบจบออกมาเลยต้องบอกว่าที่คณะนี้เนี่ยแล้วก็สาขาที่เป็นตรีควบโทแบบนี้นะครับจะเปิดที่ท่าพระจันทร์อย่างเดียวแต่ถ้าเกิดว่าเป็นศูนย์ที่รังสิตนะครับก็จะเป็นแค่4ปีอย่างเดียวจะไม่มี5ปีแล้วก็ไม่มีแบบตรีควบโทด้วย
อ๋อ ครับผม ครับ อ๋อ โอ้โหแสดงว่าน่าสนใจมากๆเลยครับน้องๆที่นี่จะมีอะไรให้เราติดตามเนี่ยเดี๋ยวพี่จีจี้จะพาพวกเราไปเจาะลึกกันแน่นอนกับช่วงนี้เลย
Open House on Air ได้2ใบเลยนะ
On Air เออสุดยอดนะเดี๋ยวพี่จีจี้เขาเล่าให้น้องๆฟังแน่นอนว่าเป็นไง
ใช่ แต่ถ่ายเอกสารเอาก็ได้
มันจะได้ยังไงล่ะครับพี่ก้าว
น้องๆคะเห็นพี่จีจี้เดินชมวิวสวยงามขนาดนี้เนี่ยไม่ต้องแปลกใจว่าพี่จีจี้จะอู้งานนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสำหรับช่วง Open House on Air ของเราพี่จีจี้อยู่ที่ลานปรีดีพนมยงค์ค่ะด้านหน้านะคะเป็นวิวทิวทัศน์ของแม่น้ำเจ้าพระยาส่วนด้านหลังก็นี่เลยค่ะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์สำหรับวันนี้น้องๆคนไหนอยากจะมาเป็นลูกแม่โดมนะคะพี่จีจี้จะพามาเจาะลึกที่นี่เลยค่ะหลักสูตรควบตรีโทบริหารธุรกิจของคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีค่ะแหมหลักสูตรนี้เนี่ยจะน่าสนใจลึกลับขนาดไหนเราไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ
น้องๆคะแต่ก่อนที่เราจะไปหาพี่ไก่เนี่ย ตอนนี้พี่จี้ก็อยู่กับอาจารย์นพพรค่ะ ผู้อำนวยการหลักสูตรควบตรีโทบริหารธุรกิจนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์คะรบกวนอาจารย์นิดนึงช่วยแนะนำหลักสูตรของที่นี่หน่อยว่ามีการเรียนการสอนยังไงแล้วอะไรที่เป็นจุดเด่นคะ
อือฮึ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วในของเราถ้าเราเรียกว่าหลักสูตรควบตรีโท5ปีนะฮะชัดเจนว่าเรียน5ปี
ค่ะ อืม
ได้ปริญญาโทนะครับแต่นี้เนี่ย
ค่ะ
เรียน 5 ปีเนี่ยเราจะเรียนปโทเรียนปตรีก่อนอยู่ที่ 3 ปีครึ่ง
ค่ะ อ๋อค่ะ
ปโทอีก 1.5 ก็คืออีกปีครึ่งก็จะได้
ค่ะ
2 ปริญญาเลยในคราวเดียวกัน
อืม
นี่ปรัชญาของเราคือว่าถ้าจะสังเกตเนี่ย การรับจากเด็กม.6 เข้ามาหรือ High School เข้ามาเนี่ยจะมี2 track
ค่ะ
คือ 5 ปีที่เป็น track บัญชี
ค่ะ
กับ 5 ปีที่เป็น track ของบริหาร แล้ว2 track นี้พอจบ 3 ปีครึ่งขึ้นไปปโท
ค่ะ
ก็จะเลือก3 track ก็คือ 3 track ที่ปโทจะจบเป็นปโทบัญชีปโทการเงิน
อ๋อ
หรือปโทการตลาดก็จะมี3
การตลาด
track นะ
อ่าฮะ
ตอนปตรีเนี่ยปรัชญาของเราคือต้องรู้รอบและค่อยไปลึกในศาสตร์ที่เราอยากจะถนัด
อืม
ก็
เรียกว่าเรามองภาพมุมกว้างก่อนแล้วค่อยเจาะลึก
ใช่ทีนี้การมองมุมกว้างของเราเนี่ยมันกว้างยังไง ไม่ใช่เรียนแบบกว้างเรื่อยๆไป
ค่ะ
คำว่ากว้างของเราคือว่าเราเชื่อในปรัชญาของเราว่า โจทย์ ทางการบริหารธุรกิจโจทย์ทางธุรกิจเวลามันเกิดขึ้นมาหนึ่งโจทย์เนี่ย มันไม่สามารถที่จะแก้โจทย์นั้นๆด้วยศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งในแต่ละวิชาจะสังเกตเห็นถ้าน้องๆสนใจลองไปดูในวิชาของหลักสูตรในแต่ละวิชามันจะไปแตะในหลายๆศาสตร์ของการบริหารธุรกิจอยู่ในนั้น
อืม ค่ะ อ๋อ
ทีนี้เนี่ยถ้าลองมาดูฝั่งบัญชีก็เหมือนกันบัญชีของเราก็ไม่ใช่บัญชี
ค่ะ
มันจะเป็นบัญชีที่จะต้องสร้างนักบัญชีที่เข้าใจ
ค่ะ
เข้าใจอะไรเข้าใจ การโครงสร้างในการบริหารธุรกิจด้วยเข้าใจ strategy ขององค์กรด้วย
ค่ะ
ถูกไหมฮะเข้าใจ policy การวาง policy ขององค์กรเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยนักบัญชีก็จะถูกสร้างขึ้นมาที่สามารถเป็นที่ปรึกษาได้ด้วย
ฟังก็คือเหมือนว่าจุดเด่นคือทำให้นักศึกษาเนี่ยได้เป็นนักวางแผนได้ลองทำเองดังนั้นเนี่ยการเรียนการสอนส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปเชิงปฏิบัติมากกว่าทางทฤษฎี
ถูกต้อง จะเป็น project base ก็เข้าไป assign project ทำตามนี้
อืม นี่ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของที่นี่นะคะถ้าแบบนี้น้องๆที่สนใจเนี่ยมี
ใช่
เกณฑ์การรับสมัครยังไงบ้างคะ
จริงๆเนี่ยปีหนึ่งเรารับอยู่ที่120คน
อ๋อค่ะ
เท่านั้นนะฮะในโครงการนี้แค่นั้นจริงๆครึ่งหนึ่งผ่านระบบ
อ๋อ
admission อีกครึ่งหนึ่งผ่านระบบการรับตรง
ค่ะ
การรับตรงก็คือข้อสอบ SMART ผมเชื่อว่าน้องๆรู้จักอยู่แล้วในข้อสอบ SMART
อ่าฮะ ค่ะ
แต่ SMART นี่น่าจะเป็นปีสุดท้ายเพราะในปีการศึกษาน่าจะเปลี่ยนเป็น
อ๋อ
TU Star แล้ว
อ๋อโอเคค่ะ
นะครับอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
ได้ ยังไงวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะความรู้แน่นปึกเลยแต่ตอนนี้เนี่ยพี่ต้องขอตัวไปหาพี่ไกด์ก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เขาน่าจะรอแล้วพี่จินนัดเขาไว้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
หยุดค่ะ หยุด อันนี้นะคะน้องๆเป็นไกด์ของเราค่ะ แต่อยากจะถามถึงความแฟร์ของทีมงาน พี่ไก่เปิดตัวมาด้วยพรมแดงในร่มแต่พี่จีจี้อยู่กลางแดดข้างนอกเปรี้ยงๆ Hello เอาเป็นว่าเรามาแนะนำตัวกันดีกว่า แต่ว่าพูดถึงแนวบรรยากาศข้างบนนี้ก็ดีเนาะคะ
ลงมาเลย
บอกเขาทำไม แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะก็ชื่อบีนะคะตอนนี้เรียนอยู่ชั้นปีที่5ค่ะ
ฟังแล้วสวยมากอย่าช้าค่ะไปเลยค่ะพี่บีเชิญนำเลยค่ะ ค่ะ พี่บีคะแล้วสุกเนี่ยตอนนี้เราเรียนวิชาอะไรอยู่คะ
คือตอนนี้เราก็จะเรียนวิชาที่เป็น วิเคราะห์ธุรกิจแล้วก็ตัดสินใจสิ่งที่ดีที่สุดให้กับธุรกิจค่ะโดยที่วิชาเนี้ยเราจะเรียนกันตอนชั้นปีที่สอง
อ
นี่อืย่างอันนี้เราลองมาดูว่าน้องๆเขาทำอะไรกันอยู่ค่ะ
ม ได้งั้นถามเขานิดนึง
ใช่โทษนะคะอันนี้คือกำลังวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องอะไรอยู่เอ่ย
เป็นเลือกร้านไอติมนะคะว่าแบบว่าร้านเราจะทำแบบไอร้านของเราแบบไหนเลือกแบบไหนให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะสวัสดีค่ะ รบกวนนิดนึงอยากจะถามเกี่ยวกับวิชานี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียนเกี่ยวกับอะไรกันบ้างคะทำไมถึงต้องมาใช้คอมพิวเตอร์อย่างนี้ด้วย
วิชานี้เรียนเกี่ยวกับเครื่องมือที่ใช้ในการตัดสินใจนะคะ
ค่ะ
เราสอนนักศึกษาให้รู้จักเกี่ยวกับเครื่องมือที่สำหรับใช้ในการตัดสินใจเวลาออกไปปฏิบัติงานเช่นเรื่องของการจัดสรรทรัพยากร
ค่ะ
เราก็ต้องเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ
อ่า
linear programming แต่เผอิญอันเนี้ยมันเป็นเทคนิคที่เราเรียกว่า analytical hierarchy process
ค่ะคือ
เราก็ใช้ซอฟต์แวร์ ตัวที่เราเรียกว่า expert choice ตอนนี้เด็กกำลังเรียนเรื่องเกี่ยวกับการใช้ซอฟต์แวร์ตัวที่เราเรียกว่า expert choice วิเคราะห์ว่าทางเลือกไหนจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสม
ยังไงไม่รบกวนอาจารย์แล้วค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ว่าแต่ว่าพี่บีคะ แล้วทำไมพี่บีถึงเลือกที่จะเรียนหลักสูตรเนี้ยคะ
พี่บีมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่แบบเออเราได้ปริญญาทั้งสองใบเลยโดยที่แบบใช้เวลาเพียงแค่5ปีอะค่ะแล้วก็แบบ
ค่ะ อ่า
ไอตัวหลักสูตรเนี่ยเรามองว่าแบบมันเน้นให้เราได้ทำงานจริงๆ
อ๋อ
มันเหมือนแบบเอออย่างที่เราไปคุยเราจะไปคุยกับอาจารย์อย่างเงี้ยเราก็เห็นว่าแบบเออวิชาแต่ละวิชาที่เราเรียนเนี่ยมันได้ลงมือทำกับธุรกิจจริงๆค่ะแต่เนี่ยเดี๋ยวพี่วีเนี่ยจะพาไปเจอพี่แพรอีกคนนึงมาช่วยกันแชร์ประสบการณ์
ค่ะ อ๋อ
ที่เรียน5ปีว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ได้เลยค่ะงั้นเราไปหาพี่แพรกันดีกว่าค่ะน้องๆ
พี่แพรรอนานหรือเปล่า
นี่ไงพี่แพรสุดสวยของเราเชิญตรงกลางเลยค่ะ
ที่เราพูดถึง
โอ้โห แต่ก่อนเข้าเรื่องนี้ดูนิดนึงว่าสังเกตว่าพวกเราเนี่ยใส่สีขาวหมดเลยนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นแก๊งนางฟ้าหรือเปล่า
ไม่ได้เตรียมกันมาแล้วบอกก่อนเลย
เอาเป็นว่ากลับมาเข้าเรื่องดีกว่าถามพี่แพรนิดนึง ถึงว่าเราเรียนหลักสูตรควบตรีโทบริหารธุรกิจถูกไหมอะไรคือจุดเด่นของอันนี้คะ
ค่ะสำหรับจุดเด่นนะคะของโครงการเราเลยนะคะก็คือเราจะไม่ได้เหมือนเรียนนอกตำราค่ะเราก็จะมีการเน้นการปฏิบัติแล้วก็จะมีการทำแผนธุรกิจแล้วก็เริ่มทำงานวิจัยตั้งแต่ปี2อะค่ะเรียนรู้ที่จะนำไปปฏิบัติในชีวิตจริงแล้วเราก็เรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะโครงการเราก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของ
ค่ะ อืม อ๋อ
การเรียนรู้ด้วยตัวเองอย่างนี้ใช่
นำไปใช้จริงอะไรอย่าง
เราแบบเนี้ยค่ะทำไมถึงเลือกที่จะเรียนหลักสูตรนี้ที่เป็นบริหารธุรกิจเพราะว่าบัญชีก็มีแต่ทำไมต้องเป็นอันนี้ด้วยสำหรับตัวพี่แพรแล้ว
มันก็จะขึ้นอยู่กับความชอบของตัวเรามากกว่า
อ่า
ถ้าชอบตัวเลขอยู่กับตัวเลขก็ บัญชีก็อาจจะเหมาะกว่าแต่บริหารธุรกิจถ้าเราเป็นคนที่ชอบมีความคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆแล้วก็ชอบเกี่ยวกับการทำธุรกิจนะคะก็อันนี้ก็จะเหมาะกว่าถ้าอย่างเราสองคนก็คิดว่าเหมาะกับ
ค่ะ
เน้นการคิดวิเคราะห์
เรา
อ๋อ
อะไรอย่างนี้มากกว่าใช่
คืออย่างของบีกับแพรก็คือจะเรียน Finance นะคะการเงินก็อันนี้ก็ถ้าทำงานที่สนใจอยู่ตอนนี้ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องcorporate
ค่ะ
finance นะคะก็จะเป็นเรื่องการเงินของภายในบริษัท
ค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเวลาของเราจะหมดแล้วให้พี่บีฝากอะไรถึงน้องๆที่สนใจหน่อยเชิญชวนเขามาเป็นรุ่นน้องหน่อยสิคะ
ค่ะก็คือจะบอกว่าคณะเนี้ยจริงๆมันอาจจะมองว่าเหมือนดูเหมือนจะเครียดเพราะว่าเราอ่ะจะต้องเรียนทั้งเหมือน5ปีเราต้องเรียนทั้งตรีทั้งโทเลยแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเราก็ยังทำกิจกรรมร่วมกับ เด็กเด็กๆที่เรียนรังสิตเหมือนกันแล้วก็คือความจริงเนี่ยมันไม่ได้เครียดอย่างที่คิดกันนะคะ
ค่ะก็คือโครงการของเราก็เป็นโครงการที่บูรณาการนะคะก็อย่างที่บีว่าไว้คือนอกเราไม่ได้มีแค่เรียนอย่างเดียวก็ไม่ได้เครียดแล้วก็มีกิจกรรมด้วยถือว่ามาเรียนนอกจากจะได้ความรู้แล้วก็ได้เรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วก็ยังได้ทำกิจกรรมต่างๆก็ครบถ้วน
ค่ะ ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมากเลยนะคะ อยากบอกน้องๆว่าถ้าเข้ามาเนี่ยอาจจะกลายเป็นสาวสวยแบบนี้ก็ได้ดังนั้น ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยหมดเวลาลงแล้ว คราวหน้าพี่จีจี้จะพาน้องๆไปที่มหาวิทยาลัยไหนหรือว่าคณะอะไรเนี่ยก็ต้องอย่าลืมติดตามชมนะคะ วันนี้พวกเราสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
ได้เวลาติวติดจอ รอติดจริงกับวิชาภาษาอังกฤษอาจารย์ปุยฝ้าย นอกจากจะสร้างความรู้ให้กับน้องๆแล้ว ยังแจกจ่ายความน่ารักให้กับพวกเราด้วย ไม่เชื่อช่วงหน้ามาพิสูจน์กันครับ